ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหล่อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหล่อ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 195/1 ถนนตรังปะเหลียน หมู่ที่ 10 บ้านโคกพลา ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง มีอาณาเขตทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลบ้านควน อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง และทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลควนปริง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองตรัง 6 กิโลเมตร อาณาเขตติดต่อกับเทศบาลนครตรัง ลักษณะชุมชน เป็นสังคมกึ่งเมือง อาคารบ้านเรือนหนาแน่น มีหมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการ เป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ มีสนามบินและศูนย์ราชการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหล่อ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลโคกหล่อ มีหมู่บ้านรับผิดชอบ 12 หมู่บ้าน พื้นที่ทั้งหมด 15,184 ไร่ จำนวนหลังคาเรือน รวม 3,516 หลังคาเรือน ประชากรทั้งหมด 12,038 คน เป็นชาย 5,750 คน หญิง 6,288 คน อาชีพหลักได้แก่เกษตรกรรม ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัด 3 แห่ง โรงเรียนมัธยม 1 แห่ง ประถมศึกษา 4 แห่ง อนุบาล 1 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 2 แห่ง มีอสม.ทั้งหมด 124 คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหล่อ มีบุคลากรปฏิบัติงานทั้งหมด 8 คน ดังนี้ 1. นายสุนันท์แก่นอิน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหล่อ 2. นายสมปองลุงบ้าน ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ 3. นางสุจินดาคงเนียม ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ 4. นางสาวสายสุนีเมฆฉาย ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ 5. นางมนัญญาเสงสมวงศ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน 6. นางสาวเพ็ญพันธ์ชัยสงคราม ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุข การแพทย์แผนไทย 7. นางสาวนิตยานวลสงฆ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล และ 8. นางชุติมาพรหมเพชร ตำแหน่งพนักงานจ้างทั่วไป โดยมีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาคุณภาพบริการ ยกมาตรฐานหน่วยปฐมภูมิ บูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน มุ่งสู่ประชาชนสุขภาพดี ภายใต้พันธกิจ จัดบริการสุขภาพแบบองค์รวมอย่างมีคุณภาพ และบูรณาการความร่วมมือ สร้างสุขภาพกับภาคีเครือข่าย สู่การสร้างสุขภาวะ ภายใต้การบริหารจัดการและสนับสนุนที่ดี บุคลากรมีคุณภาพ และระบบสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ และมีค่านิยมร่วมกันคือ เป็นศูนย์สุขภาพใกล้บ้าน บริการสุขภาพใกล้ใจ สร้างคุณค่าความเป็นคน สร้างสุขภาพชุมชนให้เข้มแข็ง ทีมสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลศูนย์ตรัง ที่ร่วมให้บริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหล่อมีดังนี้ ทีมแพทย์ ให้บริการรักษาโรคในคลินิกเรื้อรังทุกวันพฤหัสบดี ทีมทันตแพทย์ ให้บริการด้านทันตกรรมทุกวันพุธ ทันตาภิบาล ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บริการทันตกรรมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ การดำเนินงานจัดแบ่งกลุ่มโซน เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเมืองตรัง มีโรงพยาบาลตรังเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย รับผิดชอบในการดูแลประชากรในเขตอำเภอเมืองตรัง ซึ่งมีพื้นที่กว้าง ทำให้การเข้าถึงการบริการขั้นพื้นฐานทางทันตกรรมของประชาชนไม่ทั่วถึง ประกอบกับบุคลากรทางด้านทันตสาธารณสุขไม่เพียงพอ ดังนั้นเครือข่ายโรงพยาบาลศูนย์ตรัง ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองตรัง ได้มีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มทานตะวัน กลุ่มพุทธรักษา กลุ่มจามจุรี กลุ่มศรีตรัง เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการได้มากขึ้น และมีเครือข่ายในการดูแลสุขภาพช่องปากของประชาชนอย่างทั่วถึง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหล่อ เป็นแม่ข่ายด้านทันตสุขภาพ ให้กับสถานบริการในกลุ่มศรีตรัง ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมด 4 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนปริง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาบินหลา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านควน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายงใต้ การบริหารจัดการงานทันตสาธารณสุข ได้มีการประชุมจัดทำแผนร่วมกันภายในเครือข่าย มีการประสานงานระหว่างหน่วยงาน การให้บริการวัสดุทันตกรรมจากโรงพยาบาลแม่ข่าย และการบำรุงรักษาครุภัณฑ์ โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณการจัดทำโครงการจากโรงพยาบาลแม่ข่าย และเทศบาลตำบลโคกหล่อ รวมถึงมีการจัดทำระบบข้อมูลงานทันตสาธารณสุขได้อย่างครบถ้วน การดำเนินงานทันตสุขภาพ ภายใต้การดำเนินงานโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว สืบเนื่องจากโรคฟันผุเป็นปัญหาที่พบมากในประเทศไทย เด็กอายุ 3 ปี เป็นโรคฟันผุแล้ว63%และผุลุกลามอย่างรวดเร็วในช่วงอายุ 1-3 ปี ซึ่งโรคฟันผุจะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโต และการเรียนรู้ของเด็กระยะยาว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหล่อ จึงได้ดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพช่องปากในหญิงตั้งครรภ์และเด็กก่อนวัยเรียน โดยการผสมผสานภายใต้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว และจัดให้มีระบบเครือข่ายเกิดขึ้น ทำให้เกิดการตื่นตัวในการทำงานส่งเสริมช่องปากแม่และเด็ก พร้อมทั้งมีการผสมผสานการดูแลสุขภาพช่องปากเป็นองค์รวม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้แม่และเด็ก มีสุขภาพสมบูรณ์อย่างเป็นองค์รวม ตามเป้าหมายสายใยรักแห่งครอบครัว บริการทันตกรรมในคลินิกฝากครรภ์ มีการตรวจประเมินสุขภาพช่องปากในหญิงตั้งครรภ์รายใหม่ทุกราย ให้บริการขูด อุด ถอน ในหญิงตั้งครรภ์อายุ 4-6 เดือน ย้อมสีคราบจุลินทรีย์ทุกราย รวมถึงการฝึกทักษะการแปรงฟัน และส่งเสริมให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพช่องปาก การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พร้อมทั้งบันทึกผลสภาวะทันตสุขภาพในสมุดสีชมพู ทะเบียน แฟ้มประจำครอบครัว การดำเนินงานทันตสุขภาพในชุมชน ได้มีการอบรมให้ความรู้แก่อสม.ในการดูแลสุขภาพช่องปาก เพื่อการเฝ้าระวังทันตสุขภาพคนในชุมชน รวมทั้งหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด โดยให้มีการรายงานผลทุกเดือน การเยี่ยมบ้านหลังคลอด ออกติดตามเยี่ยมบ้านในมารดาและทารกหลังคลอดทุกวันจันทร์บ่าย โดยทีมสหวิชาชีพประกอบด้วย พยาบาลวิชาชีพ เจ้าหน้าที่ทันตาภิบาล เจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทย และอาสาสมัครสาธารณสุข เพื่อแนะนำให้ความรู้ สาธิตการเช็ดปาก โดยได้สนับสนุนสื่อการสอน